กดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดติดตามช่องป๋าโจซิจิกันด้วยนะครับผมนะอ่ะสวัสดีครับท่านนะครับนี่กับวิเคราะห์บอลสเต็ปสองที่ ยี่สิบ มิถุนายนแล้วนะครับอ่ะวันนี้นะครับป๋าโจก็จัดให้สองคู่เมื่อวานนะครับไม่ได้จัดไปนะครับให้เฉพาะในกลุ่ม วี พี เท่านั้นนะฮะอ่ะวันนี้นะครับมีสองตัวน่าสนใจครับตัวตัวแรกครับเตะพร้อมๆกันเลยนะครับทั้งสองคู่เนี่ยประมาณตีหนึ่งสี่สิบห้าแล้วดูคลิปให้จบนะครับเดี๋ยววันนี้ป๋าโจจะมีทิปบอลนอกแจกให้เช่นเดิมนะครับแล้ววันนี้ก็ฝากติดตามทั้งสามช่องด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวป๋าโจมีแจกให้นะครับตรงนี้ว่าช่องไหนบ้างนะครับบอกช่องนี้แม่นเหลือเกินนะฮะตรงนี้เอาละครับมาเริ่มต้นกันดีกว่าสำหรับตัวแรกครับสกอตแลนด์นะครับแดนขี้เมาครับเจอกับจอร์เจียนะครับสกอตแลนด์สกอตแลนด์เนี่ยอันดับสามสิบหกของโลกนะครับเจอจอร์เจียครับวันนี้ราคาเปิดมาที่ราคาลูกหนึ่งนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเดี๋ยวต้องมาชมพร้อมๆกันดีกว่านะฮะ โดยคู่นี้ครับจะเจอกันมานะครับแค่สี่ครั้งนะครับหลังสุดที่เจอเจอกันมาเนี่ยบอลยูโรนะครับสองพันเจ็ด สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้าค่อนข้างนานนะครับโอ้โหเจอกันชาติที่แล้วครับแล้วก็บอกว่าบ้านใครบ้านมันนะครับตรงนี้เห็นไหมฮะเออบอกว่าใครบ้านมันเลยครับก็ชนะมาสองครับแล้วก็แพ้มาสองทั้งสองทีมนะฮะส่วนสกอตแลนด์ฟอร์มเป็นยังไงครับขอดูขอดูเออทรงเขาหน่อยนะครับในห้าเกมครับมีแมตช์อุ่นเครื่องเกมเดียวครับที่แพ้ตุรกีเท่านั้นเองครับ สองหนึ่ง นะฮะนอกนั้นบอลแบบว่าเป็นทางการเนี่ยไม่แพ้ใครนะครับตรงนี้ในห้าเกมหลังสุดบอกชนะสามเสมอหนึ่งแพ้เกมเดียวนะครับนี่คือฟอร์มของสกอตแลนด์แดนขี้เมานะครับตรงนี้แต่ฟอร์มในบ้านครับต้องบอกว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวเหมียวครับในห้าเกมหลังสุดเสียประตูเดียวด้วยซ้ำให้กับไอร์แลนด์ครับตอนนั้นชนะมารวดเลยชนะแต่อาร์เมเนียยูเครนไอร์แลนด์นะครับไซปรัสแล้วก็สเปนเฮ้ยไม่ธรรมดาครับสำหรับสกอตแลนด์แดนขี้เมานะครับสงสัยเอาเหล้าให้แดกเยอะนะฮะตรงนี้ <laughs> นะครับตรงนี้ส่วนจอร์เจียครับเป็นไงกันบ้างครับขอดูนิดนึงครับจอร์เจียครับในห้าเกมหลังสุดแพ้เกมที่ให้แมตช์อุ่นเครื่องกับโมร็อกโก สามศูนย์ ครับชนะไปสามเกมเสมอหนึ่งนะครับนี่ผลงานของเขาส่วนเกมเยือนของเขาครับเป็นยังไงแพ้เกมเยือนกับโมร็อกโกเท่านั้นผลงานไม่ได้แย่นะครับพอๆกับทางด้านของสกอตแลนด์ผลงานดีนะครับที่เจอกับทางด้านของเอ่อฐานะเกมเยือนของเขาถ้าเทียบแล้วนะครับถ้าดูฟอร์มแล้วค่อนข้างจะสูสีกันแต่นะครับราคาหน้างานเป็นยังไงครับต้องชมพร้อมๆกันดีกว่านะครับตรงนี้นะฮะสักครู่เดียวนะครับ นะครับมาดูที่ราคาหน้างานนะครับวันนี้สกอตแลนด์ครับเปิดมาที่ราคาหนึ่งลูกครับเป็นด้านบอลยูโรนะครับสองพันยี่สิบสี่นะครับรอบคัดเลือกเตะที่หนึ่งสี่ห้านะครับสกอตแลนด์เจอกับจอร์เจียเนี่ยราคาเปิดมาหนึ่งลูกครับราคา rate น้ำโคตรงามนะครับต้องบอกคำนี้ว่าโคตรงามครับดู rate ราคาครึ่งลูกนะครับไม่ใช่บวกสิบนะวันนี้ทุกทีนะครับส่วนมากนะครับบอลราคาครึ่งลูกไหลมาลูกนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยอ่ะลูกหนึ่งนะครับส่วนมากนะครับส่วนมากนะครับครึ่งลูกเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวป๋าโจกดให้ดูครับส่วนมากนะครับจะเป็นราคาบวกสิบก่อนนะครับแล้วก็คือเป็นลบสิบโดยส่วนมากนะครับราคาจะไหลขึ้นแบบนี้แต่วันนี้สกอตแลนด์ไม่ใช่ราคาแบบนี้ครับสกอตแลนด์เจอกับจอร์เจียวันนี้ครับในนี้ว่าฟอร์มดีกันทั้งคู่แต่ทำไมวันนี้ต่อแพงแบบนี้นะครับต้องมาดูกันแล้วแหละราคาครึ่งกับลูกเนี่ยนะครับน้ำหกสิบนะครับแล้วไหลขึ้นมาเป็นราคาน้ำขาวเทาๆนะครับหรือขาวกลางๆนะครับแปดสิบหกเนี่ยแหละค่อนข้างสวยโคตรนะครับใน rate ราคาน้ำสกอร์สูงครึ่งแรกครับป๋าโจครับอยากให้กดราคา rate นี้นะครับตรงนี้นะฮะราคาตายไปเลยครับครึ่งกับลูกสกอร์สูงเต็มเกมครับป๋าโจมีโอกาสยิงกันถึงครับแล้วก็ rate ในราคาต่อของสกอตแลนด์วันนี้ค่อนข้างสวยนะครับวันนี้ <coughs> จะให้เชียร์ราคาน้ำนะครับที่เปิดมาแบบนี้ต้องขอบอกนะครับว่าชั่วโมงนี้สกอตแลนด์ดูดีนะครับ ในเรทราคาที่เขาเปิดต่อเหตุผลแรกครับ จอร์เจียเองอ่ะก็ไม่ใช่ว่าทรงไม่ดีแต่ทำไมนี้ดูสกอตแลนด์ต่อค่อนข้างแพงนี่แหละนะครับนี่คือปัญหาและประเด็นที่โต๊ะเขาเปิดมานะครับซึ่งป๋าโจมองว่าสกอตแลนด์น่าจะมีของดีของเด็ดมาฝากนะครับสำหรับวันนี้นะครับบอกเลยครับใครอยู่สกอตแลนด์วันนี้เตรียมโซดาน้ำน้ำแข็งให้พร้อมนะครับบอกเลยนะครับว่ากรึบนะครับบอกเลยว่ากรึบแน่นอนนะครับตรงนี้ครับนี่คือตัวแรกที่ป๋าโจเลือกไว้นะครับใครท่านใดนะครับที่เห็นแตกต่างกับป๋าโจเนี่ยไม่ใช่ปัญหาครับท่านสามารถจะมาหนึ่งคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าท่านชอบทีไหนมากกว่ากันนะครับอ่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับป๋าโจอยากให้คนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับแบบว่าเลือกทีมที่ตัวเองชอบมาดีกว่ามานั่งกระแซะกระแซะกระแซะนั่งจิกนั่งแทะโลมแทะแบบว่าไม่พอใจนู่นนี่นั่นคุณต้องการแบบนี้นู่นนั่นนะครับถ้าชอบแบบนั้นท่านไปดูช่องอื่นนะครับตรงนี้ป๋าโจพูดเลยไม่ได้ง้อนะครับอันนี้ไม่ได้ง้อนะครับเพราะว่าป๋าโจไม่รู้ทำให้มันถูกใจคนทุกคนเป็นไปไม่ได้นะครับและอย่างนึงป๋าโจก็แค่ชอบทำแบบนี้นะครับชอบอัดแบบนี้ชอบวิเคราะห์แบบนี้นะครับก็ซึ่งไม่เหมือนคนบ้านเราช่องที่อยู่แล้วนะครับให้ตามใจทุกทุกท่านไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับก็พูดกันตรงๆแหละนะครับเพราะว่าของแบบนี้มันเรื่องปกติบางทีป๋าโจก็นั่งคิดนะบางคอมเมนต์เนี่ยพิมพ์มาเนี่ยเจ้าในนักหนาวะนะครับบางทีบางคู่บางอ่านป๋าโจก็อ่านไม่ออกเนี่ยบางทีมันกระแสะนู่นกระแสะนี่บางทีป๋าโจพูดตรงนะเก่งมากก็มาทำเองนะครับเก่งมากมาทำเองซะลงมือทำซะบ้างนะครับบางทีเอาแต่แม่งนั่งพิมพ์นะครับอันนี้นะครับป๋าโจก็ฝากนิดนึงแล้วกันนะฮะบางทีก็หงุดหงิดเหมือนกันนะฮะอ่ะต่อไปคุยสองต่อเลยนะครับแต่ก่อนคุยสองป๋าโจฝากนิดนึงนะครับสองช่องนิดนึงวันนี้นะครับของตะเข่งเต็งของเออไม่ใช่เออลืมเกือบลืมเกือบลืมนะครับบอลเล็งบอลเต็งเล็งเจ้านะครับตรงนี้นะครับเล็งเจ้านะครับของตะเข่งเต็งบอลนะฮะตรงนี้นะฮะอ่าลองดูได้ทำช่องใหม่ช่องเก่าแม่งโดนแบนนะครับตะเข่งว่าป๋าโจฝากแนะนำหน่อยนะครับตรงนี้นะฮะท่านนะครับใครเป็นแฟนตะเข่งนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาดูกันได้นะครับตรงนี้ก็ช่องใหม่ของเขานะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่องเขาด้วยนะครับนี่บอลเต็งเล็งเจ้านะครับสำหรับตะเข่งนะครับตรงนี้นะฮะส่วนอีกช่องหนึ่งนะครับก็ฝากของน้าเจิดนะครับเปิดบอลเต็ง วี สอง ไว้หน่อยนะครับฝากน้องๆเขาไว้ด้วยนะครับไปดูไปดูผลงานของเขาหน่อยนะครับว่าให้แต่ละวันให้อะไรกันบ้างนะครับตรงนี้อ่าโอเคนะครับสองคู่นะครับที่ป๋าโจเอ้ยคู่แรกนะครับที่ป๋าโจให้ไปนะครับแล้วก็สองท่านที่ป๋าโจแจกไปนะครับตรงนี้อ่าคู่ต่อไปนะครับตรงนี้มาดูดีกว่า คู่ต่อไปครับเป็นหน้าบัลแกเรียขยมโยเกิร์ตนะครับที่นัดที่แล้วหมั่นไส้แม่งมากนะครับเจอกับเซอร์เบียนะครับแอนโทเมติโกนะครับตรงนี้แล้วบอกครับนัดที่แล้วเนี่ยบัลแกเรียเนี่ยใครอยู่ในกลุ่ม วี พี น่าจะรู้กันนะครับนัดที่แล้วที่เจอกับลิทัวเนียเนี่ยบัดซบจริงครับเตะยี่สิบมุมต่อสามครับครึ่งหลังแม่งมีสิบเอ็ดตัวแท้ๆมึงยิงเขาไม่ได้ครับบัลแกเรียป๋าโจโบเลยครับในกลุ่มว่านัดนี้ถ้ามึงแข่งอีกจะสวนแม่งแน่นอนวันนี้ครับราคาเปิดมาเซอร์เบียเปิดมาก่อนครับครึ่งลูกก็ไหลมาที่ราคาหนึ่งลูกบอกตรงครับไม่อยู่ไอโยเกิร์ตนะครับไอไม่อยู่โยเกิร์ตบัลแกเรียแน่นอนนะครับบอกเลยไม่แดกนะครับบอกเลยนะฮะตรงนี้เอาละครับคู่นี้เป็นยังไงมาดูนิดนึงครับผลงานของสองทีมนะฮะ <coughs> โดยตัวแรกครับทางนี้มาดูก่อนนะฮะทางนี้ก็บอกตรงนะครับว่าไอเนี่ยบอลอุ่นเครื่องของเขาเนี่ยเขาเจออุ่นเครื่องเดียวเลยแล้วเจอชาติที่แล้วนะครับสิบปีที่แล้วช่างหูแม่งครับไม่ต้องสนใจแม่งดีกว่านะครับตัดทิ้งแม่งไปเลยนะฮะตรงนี้ไม่มีผลอะไรนะครับตรงนี้ดูฟอร์มดีกว่านะครับบัลแกเรียครับนัดที่แล้วที่เหลือลิทัวเนียไปเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมดูเลยครับเห็นป่ะเนี่ยนะครับชนะเกมเดียวให้กับไซปรัสในแมตช์อุ่นเครื่องครับนอกนั้นเนี่ยผลงานไม่ดีเลยเสมอสองแพ้สองเห็นไหมครับบัลแกเรียเนี่ยนัดที่แล้วโหอย่างเร็วนะบอกเลยนะที่เหลือสิบคนเนี่ยนั่งดูอยู่นะฮะห่วยจริงนะครับแล้วนี่ครับดูฟอร์มในบ้านหน่อยชนะสองทีมครับชนะให้กับยูโรเอ่อยิปเอ่อยิรันต้านะครับกับไอร์แลนด์เหนือนะครับและมีเสมอเกมนึงแพ้สองเกมครับก็บอกตรงๆครับฟอร์มกลางๆนะครับตรงนี้ส่วนด้านของเซอร์เบียนะครับมาดูนิดนึงครับโอ้โหผลงานนะครับเซอร์เบียเนี่ยในห้าเกมแพ้เกมเดียวกับสวิตเนี่ยไม่น่าแปลกครับสวิตมันแข็งจริงนะครับแล้วก็ชนะสี่เกมติดมาเลยครับตรงนี้ผลงานค่อนข้างดีนะครับส่วนเกมเยือนของเขาเป็นยังไงนะครับขอดูหน่อย นะครับเกมเยือนไม่มีแพ้ใครเออเฮ้ยเอาแล้วไงนะครับมีชนะอเมริกาด้วยนะครับผมชนะอเมริกาด้วยนะครับตรงนี้เป็นอุ่นเครื่องครับชนะนอร์เวย์อย่างเงี้ยนะครับถือว่าเป็นทีมที่ใหญ่อยู่นะครับตรงนี้ต้องบอกครับเซอร์เบียนะครับทรงดีกว่านะครับถ้าเทียบแล้วทรงดีกว่าบัลแกเรียแล้วที่แล้วบัลแกเรียแม่งห่วยจริงๆครับทำให้ป๋าโจนี้ต้องคิดเลยครับว่าสวนมึงแน่นอนนะครับตรงนี้ครับอย่างแรกเลยมันคิดเยอะครับราคาหน้างานเป็นยังไงขอดูหน่อยนะครับอ่ะตัดตัวแรกไปก่อนนะฮะราคาหน้างานครับต้องบอกว่าเซอร์เบียครับจากครึ่งควบลูกครับ rate พอๆกับคู่ที่แล้วครับแต่นี้ไปเยือนเขายังต่อแพงแบบนี้ครับบอกเลยครับว่าวันนี้ไม่ต้องคิดเยอะนะครับนี่ rate ราคาแบบนี้ต้องใส่ทั้งทุกราคานะครับสูงแรกสูงเต็มเกมครับต่อเซอร์เบียแบบไม่ต้องคิดเยอะนะครับเพราะทรงนัดที่แล้วครับทางด้านของบัลแกเรียโคตรกาก นะครับต้องพูดคำเดียวว่าโคตรกากถ้ายี่สิบมุมยิงมาสักสักลูกเนี่ยนะครับแล้วไปเสมอลิทัวเนียได้นะครับก็ต้องยอมแล้วว่านะต่อไปอ่ะมึงต้องสวนจะไปอยู่บัลแกเรียก็ไม่ไหวครับไอโยเกิร์ตเนี่ยนะครับไม่โยเกิร์ตแม่งบูดนะครับตรงนี้ป๋าโจพูดคำเดียวเลยครับได้แล้วแม่งแบบโหด่ายับดีกว่าด่ายับดีกว่าในกลุ่ม วี พี นะครับตรงนี้วันนี้ขอเชียร์เซอร์เบียแหละไม่อยู่บัลแกเรียแน่นอนครับบอกเลยนะครับเพราะนัดที่แล้วแม่งห่วยจริงๆดูแล้วแม่งแบบขัดใจอ่ะเอาง่ายขัดใจจริงๆครับอยากจะทุบโทรศัพท์ทิ้งนะครับอยากจะทุบมือถือทิ้งไปเลยดีกว่านั่งดูมันอยู่นะฮะตรงนี้เอาโอเคนะครับนี่คือตัวที่สองที่ป๋าโจเลือกครับเซอร์เบียตัวเตโกนะครับตรงนี้น่าสนใจครับต่อแม่งไปเถอะนะครับป๋าโจเชื่อว่าบัลแกเรียแม่งกากนะครับตรงนี้นะฮะโอเคสองตัวที่ป๋าโจหยิบมาให้นะครับท่านถูกใจนะครับท่านกดติดตามได้เลยนะครับหรือถ้าไม่ถูกใจท่านข้ามไปผู้อื่นได้นะครับตรงนี้แล้วป๋าโจก็ฝากครับตรงนี้ครับสปอนเซอร์ป๋าโจนะครับ add มาครับเลขแปด วี พี ใครอยากเข้ากลุ่ม วี พี หรือหาที่ชัวร์ๆเล่นไม่ได้นะครับท่านสามารถมาสอบถามกันได้ที่ แอทแปด วี พี นะครับบอกจากป๋าโจซิงจิตนะครับบอกแค่นั้นพอนะครับแอดมินตอบให้นะครับบอกเลยมาจากป๋าโจซิงจิตนะครับแค่นั้นง่ายๆนะครับตรงนี้หรือกดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยครับไม่ต้องแบบนั่งพิมพ์เสียเวลานะครับกดที่ปักหมุดนะครับที่ใต้คลิปนะครับเนี่ยนะครับอ่าและป๋าโจจะลงท่านอื่นๆไว้ให้ลงไว้ให้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับใครอยากสนใจติดตามท่านไหนนะครับสามารถดูได้ที่ใต้ตรงนี้เลยใต้ปักหมุดที่ป๋าโจลงไว้ให้นะฮะตรงนี้เอาโอเคนะครับก่อนไปดูที่มันนอกกันนะครับตรงนี้ นะครับแต่ป๋าโจจะฝากแนะนำอีกช่องหนึ่งครับก็บอกว่าชั่วโมงนี้กำลังร้อนเลยดีกว่านัดนัดต๋องบอลเต็งนะครับชั่วโมงนี้นัดต๋องบอลเต็งกำลังฮอตเลยนะครับแอดทีหกแปดแปดไปหาเขาได้นะครับต้องบอกว่าเมื่อวานนะครับจากคนดูเพลงเออคนติดตามร้อยกว่าคนนะครับแต่เมื่อวานครับคนดูหลักพันวิวเฮ้ยเซอร์ไพรส์เด็กเกิดอะไรขึ้นกับเขาครับตรงนี้ท่านต้องไปติดตามชมกันนะครับตรงนี้นะฮะแนวทางดีของเขาครับสำหรับต๋องบอลเต็งนะครับแล้วก็อย่าลืมครับบอลเต็งเล็งเจ้าของตะเข่งเต็งบอลนะครับแล้วก็นัดเจิดเปิดบอลเต็ง วี สอง นะครับป๋าโจก็ฝากไว้ทั้งสามท่านด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้อ่ะทีนี้ครับที่บนนอกดีกว่ามีอะไรบ้างครับวันนี้ป๋าโจจัดให้เฉพาะบอลยูโรสองพันยี่สิบสี่เท่านั้นเองนะ อันอื่นไม่ค่อยมีครับมันเล็กนะครับตรงนี้มาครับเริ่มต้นตัวแรกเลยออสเตรียนะครับออสเตรียนะครับออสเตรเลียออสเตรเลียบอกว่าต้องอ่านออสเตรียออสเตรเลียวะออสเตรียออสเตรเลียนะครับตรงนี้เอออะไรครับเจอสวีเดนครับตรงนี้ครับอ่ะมันจะชนะสวีเดน สองหนึ่ง นะครับบอสเนียนะครับนี่บอสเนียครับเจอลักเซมเบิร์กครับบอสเนียจะชนะ สองศูนย์ นะครับไอ้ผมจะเกิดบัลแกเรียครับจะโดนเซอร์เบียอัดสองตูครับนี่ป๋าโจเชียร์ตามบอลนอกเลยนะครับให้ยังไงให้อย่างนั้นนะครับเอสโตเนียครับเจอกับเบลเยียมนะครับเบลเยียมชนะ สามหนึ่ง นะฮะแล้วก็หมู่เกาะแฟโรครับเจออาร์เบเนียครับจบ หนึ่งหนึ่ง นะฮะแล้วฮังการีครับเจอลิทัวเนียครับฮังการีชนะ สองศูนย์ ครับแล้วที่แล้วฮังการีแม่งพลาดเลยครับเจ้าศูนย์ศูนย์ครับแต่วันนี้บันเอฮังการีนะครับเล่นในบ้านน่าสนใจนะแล้วก็ไอร์แลนด์นะครับเจอโปรตุเกสครับจะจบ หนึ่งหนึ่ง นะฮะตรงนี้เอาละครับดูอีกหน่อยครับหมดหรือยังนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะทีนี้มาต่อครับลิกเกนสไตน์นะครับเจอกับสโลวาเกียนะครับสโลวาเกียชนะ สองศูนย์ ครับตรงนี้แล้วมอลโดวาครับเจอโปแลนด์นะครับโปแลนด์ชนะเม็ดหนึ่งครับตรงนี้แล้วก็นอร์เวย์นะครับจะชนะไซปรัสไปครับ สามหนึ่ง แล้วคู่สุดท้ายครับสกอตแลนด์ในขี้เมาครับจะชนะด้านของจอร์เจียสองประตูต่อศูนย์นั่นเองครับนี่คือในบนนอกครับ ที่เอามาแจกกันฟังไม่ทันย้อนกลับหลังไปอีกนะครับนะตรงนี้นะอ่ะสุดท้ายนะครับจบเลยดีกว่านะครับตรงนี้เซ็งแล้วนะครับตรงนี้คุณหงิดครับกับคอมเมนต์นะฮะสุดท้ายนะครับฝากกดไลค์ subscribe นะครับช่องติดตามไอช่องของป๋าโจกันด้วยและอย่าลืมนะครับบอลเต็งเล็งเจ้านะครับแล้วเจอเปิดบอลเต็งแล้วก็น้าต๋องบอลบอลเอ่อบอลบอลเต็งนะครับตรงนี้ท่านท่านก็ติดตามทั้งสามช่องกันด้วยนะครับเดี๋ยวป๋าโจจะลงลิงก์ไว้ให้ที่ปักหมุดนะครับลงลิงก์ใต้ปักหมุดนะครับโอ้นี่ผิดถูกวะเกิดอะไรขึ้นวะนะฮะตรงนี้โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาแล้วสวัสดีฮะ